มาถึงแล้วบุรีรัมย์บุรีรัมย์นะคะ พักที่ X2 นะคะ X2 Close White บุรีรัมย์ซิตี้ มาแล้วเพิ่งจะเข้ามาที่ห้องพักนะคะนั่งคุยกับลูกๆอยู่ตรงล็อบบี้ทานข้าวกันเสวนาพูดคุยกันนะคะตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนิดนึง บรรยากาศ โรงแรมที่บุรีรัมย์นะคะ ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ สระว่ายน้ำก็อยู่หน้าห้องเลยนะคะเปิดประตูออกมาก็เจอสระว่ายน้ำเลย นะคะ โอ้กล้องจะมัวๆนิดนึงนะเนี่ย ชิวๆคนเดียว ชิวๆคนเดียวนะคะ หลังจากที่ได้ทานข้าวพูดคุยกับลูก นะคะก็ได้เข้ามาในห้องพักอยู่คนเดียวขอถ่ายอะไรนิดนึงนิดนึงนิด เนี่ยเห็นไหมยังมีหมอนน้อยกับผ้าห่มน้อย ไปไหนยายกรินติดผ้าห่มกับหมอนล็อกคอ โรงแรมจะอะไรขนาดไหนหรูหรายังไงก็ต้องมีผ้าห่มน้อยของตัวเอง แล้วก็หมอนล็อกคอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องนั่งชิวๆคนเดียวตรงนี้แล้ว นั่งชิวๆค่ะเพื่อนๆค่ะท่านใดที่ผ่านมา ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แวะมาพักได้นะคะบรรยากาศสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องเลยนะคะเปิดออกมาปุ๊บเดินลงไปฟ้าบ ฟ้าบลงเนี้ยค่ะก็ลงสระว่ายน้ำได้เลยจะมีบันไดลงไปในสระว่ายน้ำเลยนะคะเป็นส่วนตัวส่วนตัวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ เสียดายพี่กรินต้องอยู่คนเดียวไงคะ ไม่สามารถที่จะนอนร่วมห้องกับท่านใดได้ <laughs> น้องที่มาด้วยก็ต้องแยกห้องกันน้องก็อยู่ชั้น3เพราะว่าพี่กลิน ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยต้องอย่างเงี้ยค่ะอยู่ alone นะคะ บรรยากาศนะคะสุดยอดเลยนะคะ ชื่อ X2 นะคะ Close White บุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ บุรีรัมย์เนาะบรรยากาศยามค่ำคืน สุดยอดนะพี่กลิ่นกระเป๋าดูดิมาแป๊บเดียวเอากระเป๋ามาซะแบบ อยู่ที่นี่2 คืนค่ะเดี๋ยวก็เดินทางต่อไปที่บ้านเขาใหญ่นะคะ ไปบ้านเขาใหญ่ สักวัน2 วันเสร็จแล้วก็เข้ากทม. นะคะ อันนี้ก็ อุ้ย ค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ค่ะ จะไลฟ์ไหมเนี่ยปัจจา <laughs> ไลฟ์ดีไหมเนี่ย เช้านี้ที่บุรีรัมย์ซิตี้ นะคะเช้านี้ที่บุรีรัมย์ มาถึงเมื่อคืนก็ โอ้กว่าจะนอน <laughs> สวัสดีมีสุขนะคะที่รักทุก FC ที่รักทุกท่าน ค่ะวันนี้ก็ มานอนนอกสถานที่นะคะ มาเยี่ยมค่ะมาเยี่ยมเยือน ลูกหลานที่บุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆ ก็ พักนอนกว่าจะหลับเนาะเมื่อคืนก็ได้พูดคุยกัน กรีนเองเข้ามาถึงห้องก็ เปลี่ยนบรรยากาศคนเดียวอยู่ดี <laughs> คนเดียวอยู่ดีนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเดินลงไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลยนะคะจากห้องเปิดประตูออกไป สระว่ายน้ำส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวหน้าห้องค่ะ ทางลงส่วนตัวนะคะแต่ก็เป็นสระรวมนั่นแหละ วืบ <laughs> เห็น หน้าตอนเช้าๆ วันนี้ก็จะไป เซอร์เวย์หลายสิ่งนะคะ เสียงก็ยังไอ้นี่อยู่เมื่อคืนนี้เปิดแมสกล้านะคะเปิดแมสครั้งแรก นั่งร่วมโต๊ะพูดคุย ค่ะนั่งร่วมโต๊ะพูดคุยกันแล้วก็ ไม่ได้ใส่แมสเลยในโต๊ะเดียวกันเลย ในรอบโอ้นานนะคะเนี่ย ดูมันลุ้นๆกันว่าจะมี ปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า <laughs> นอนไม่หลับค่ะตื่นแต่เช้าเลยจริงๆนอนตีสองตีสามน่าจะตื่นสัก10 โมง 11 โมงแต่นี่โอ้7 โมงกว่าตื่นเฉยเลยค่ะ ค่ะทักทายค่ะทักทายฉันไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรก็เลยทำคลิปออกมาสักนิดหน่อยเพื่อทักทายเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็ เมื่อคืนก็ดูมาถึงก็หลังจากที่พูดคุยกับลูกหลานเสร็จแล้วก็เข้ามาในห้องก็มาดู โอ้ยดีใจมากนะคะ ลุงยอดกฐินนะคะเอ้ยไม่ใช่กฐินสิ ยอดบุญเนาะปัจจัยที่นำถวายที่ พระธาตุพนมวัดพระธาตุพนมนะคะ ยอดสวยอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ207799 207799ลอตเตอรี่ที่จะออก <laughs> สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ที่บุรีรัมย์นะคะ เช้านี้ที่บุรีรัมย์ ค่ะ ก็มานอนที่ โรงแรม X2 นะคะ Cross Vibe Cross Vibe บุรีรัมย์นะคะ ค่ะ กินหรูอยู่แพงไม่ได้จ่ายสักแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมื่อคืนก็กินหรูนะคะ ทานที่โรงแรมเลย แล้วก็มีนั่งพูดคุยกัน ก็ดึกอยู่นะคะ เมื่อคืนแล้วก็มาต่อคนเดียวในห้องอีก <laughs> อยู่คนเดียวในห้อง ก็ประมาณตีสองกว่ากว่าจะนอนนะคะ ก็นิดนึงนะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะบรรยากาศดีไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ย เปิดระเบียงออกไปนะคะ ระเบียงห้องออกไปก็จะเจอ ทางลงไปสระว่ายน้ำเลยนะคะ เป็นบันไดเนาะ กินหรูอยู่แพงแดงเดียวก็ไม่ต้องจ่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ เมื่อคืนก็ ตอนที่แยกย้ายกันแล้วนะ พี่กลิ่นก็นอนดูคลิป ดูเนี่ยยังไม่ได้ที่นอนไม่ได้เก็บนะคะ ดูคลิป ยอดปัจจัย ที่ลุงพลกับคณะนะคะ ทีมยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนนะคะ ได้ถวาย ที่วัดพระธาตุพนมที่ลุงกับทีมได้เดินทางไปแสวงบุญเดินเท้านะคะเพื่อนๆยอดก็เลขสวยนะคะ เลขสวย <laughs> เลขสวยนะคะ 207799 207799 อู้รางวัลที่1หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โชคดีมีความสุขนะคะทุกท่านค่ะ ส่งข่าวจากบุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็จะออกไปธุระไปดูนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ จะอยู่ที่นี่2วันค่ะเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ